ได้กระหอกตัวหนึ่งวะ โอ้ อ่ามีแต่ทาปิ้งกระหอกสุก จังสิได้กินข้าว ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็เดินทางเข้ามาป่านะมื้อนี้ เข้ามาป่าสองคนกับบวาดมื้อนี้นะ เอามาอยู่บอนไม้มื้อนี้ นี่อยู่นี่ก็มีกงมาให้แล้วได้แคมบอนนี่ มาให้สุกเลยสงสัย กระหอกเขากินอยู่นี่นะ มันอยู่แคมหวย น้ำยังไหลอยู่ได้หวยนี่ได้ น้ำใสเฮาก็สบายอยู่ดอก เสียงน้ำไหลอยู่ มันเป็นถ้ำอยู่นี่ หมูหมูลงลายได้หวยนี้ได้ ก็เลยว่าพากันมาอยู่นี่แหละ มื้อแรงพอได้หาการ นี่น้ำใสเฮาอยู่นี่มื้อนี้ นะบวาดกำลังทางบอล บอลอยู่ที่อยู่มองนะ ทางบอลอยู่ก่อน
เดี๋ยวนี่ซื้ออื้อก็
วันนี้ครับยังพันได้เข้ามาอยู่จะเถื่อได้ มาเราก่อนเห็นห้อยไก่ลายเนาะ
อืม
ใส่การไก่มือแรง
อ๋อใช่ใช่ ไปสองตูเท่แล้วเลย พักแล้วเลย
เขามาอยู่หันนะ ก็มาให้นะก็ได้ไก่ตัวหนึ่ง มาอยู่ผู้เดียวได้
ยามผลนะบ่ ตอนเจ้ามานอนพอดีตอนนั้นนะ
ไปการกับม่วงยิ่งได้พอ
เขานะเว้า เห็นคลิปหมู่ไปไปคูไปคูโอ้คักดอกว่ะ
ท่านแอวไก่เขานะส่วน
หาย้ายเฮ้อ ยามไม่เด้อแหงนะเพิ่นเอาไปเด้อ ยังถึกและปั่น
กลางแล้ว ทางแล้วมาผูกเป้ไว้ก่อนมานี่ โกย
มาซะแล้วนี่เจอยังนะก็สายเป๋ขาดจะเบิ่งเอาต่อนะทาง
แท่งบ่เข่าดอก
เกิดเป็นซ่อต่อนะ โซ่ดีจัง มาซะแล้วนี่เจอสายเป็นนะบ้า ที่กลางไว้บอกว่า จะได้เคิงเอาไว้นี่ ใบรถแล่นเขาจอดที่ นั่งที่
กลางบนอยู่บนเศร้าแล้วบาดนี้
อ่ะดึงโค้ง
แหงใหญ่กันไป หาหล่อดง สำคัญ คำคำจะหน่อยก็หาการเลย การไก่
การการเลาะมาก็ได้มาพบเดียวก็ยังไปก็ได้ขาดไกล ไปเลยบ่
นะมาหอดก็ไปหาหล่อดงก่อนสำคัญนี่ กลับมาจากดังไฟนะ พอดีไปหาจอบเบิงเพื่อพอหมูลงหัวยามนี่ ไปนี่หากาดเลาะมากเลยนะ เสียงนกแซวๆนะสงสัยกินหมักให้ เสียงนกกระโตง เบิ่งคือกระหอกเนี่ยนะ มานี่ก็ไปเลาะยามเบิ่งแหวหมูก่อนนะ มาใส่ไว้อยู่นี่แหวหมูนะ ก่อนนี่มาถือเหมือนได้หลุดไป ไปเลาะเบิ่งเพื่อหมูลงห้องพร้อมสำคัญนี่ เพราะว่ามันเคยลงห้องนี่ ประกัง ยังบ่ถือนะ ยังบ่มีหมูลงมาเลย ประกังลายได้หัวนี่ก็มัน ถือผ้ามาเสิร์ชได้ลายโตแล้วนี่ นี่มันสนตามใบตองนี่ มันเป็นหนวดมัน อากาศเลาะเมื่อนะตอนนี้ก็ทุ่มทุ่มหนึ่งละ เด็กมาหอดบอดนะ บวาดก็ ยังบ่ทันมาอยู่ สิมาหาดังไฟก่อนดังไฟไว้ก่อนบัดนี้ ดังไฟไว้ก่อนนะบวาดก็ทันมาอยู่ ไปหอดใส่ดอก แถวนี้มันเป็นดงใหญ่เลยส่วนหลายมันเป็นต้นไม้สูงๆแถวนี้ มารอบก่อนนะไก่ลาย ไก่มันอยู่ตามห้วยนะ ยามนี้มันลงหากินน้ำ จักหน่อย หาการประกางแถวนี้นะ ประกางลายอยู่ห้วยนี่กะ พอได้กินแรงนี่ ทางประวัติก็มาหอดแล้วบัดนี้
ได้จำแจ้วดอก
กำลังว่าสิลง กำลังว่าสิลงหาการป่า โอ้
เสียจักชีได้
เสียศักดิ์ศรีโลดได้กระหอกตัวหนึ่งวะ
อืม
โอ้ ต้องการปลาเสียศักดิ์ศรีบ่
ตัวเถิกแต่ตัวแม่ไปวีดบ่เนาะ
<laughs> มันห้องบ่
เออมันฮ้องกักกัก แล้วโนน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 มาคอยนั่งทาอยู่
อยู่ไส
ว่า
อืม
เต็งโฮแล้วก็ อ้าวจะบอกวาดนี่ตกปู
พอได้ยินอยู่เสียงเจ้ายิง
ได้ตีอะไรนี่ก็ได้
บ่ตาย
อืม อ่าดีตายก็มันไปไปได้เลย
พอดีได้ไฟเป็นฐานคักเลย
มีเห็ด ไฟยันช้ำแจงพุ่นเนาะมันลงเนาะ
อืม
หรือมันลงห้องตัวนั้นบ่
เอาจะรอหวยมาดิ
บ่ค่อยเลาะโหยขึ้น เลาะโหยตัวนั้นไปพุทธแล้วก็กลับคืนมาเลาะโหยตัวนี้ ขึ้นไปทาง
อืม
จักโมงแล้วนี่
แปดโมงกว่าล่ะ
แปดโมงละ
อืม
มาดอไหวกันเนาะ นี่กินได้เลยปิงอมโพนเนาะ
อืม
สองคนหนึ่ง
ปิ้งเอาจังคัก
ตกคือแต่ละหยาบเหาะไอ้นะ
เผาแห้งแล้ววะ
เอาเลย
<laughs>
โอ้ยกินเลยบ่
เอา อืมจีผู้ใดประมาณนะเฮ็ดกิน
อ่า ของได้สองโตสามโต
ว่าคันมันห้องน่ะ
บอมัน ตัวเถิกเนาะขันน่าจะเป็นตัวแม่นี่น่าจะมาอีกเขาว่าได้
บ่ คันมันห้องน่ะอยู่ไสก็มา
มาบ่
อืม ได้ได้ตัวเทิกทั้งหมดก็ได้ข้อยนะ
เออ
เขาเคยได้สามโตวตัวเทิก
เสียเงินโลดไป
นะวันนี้มา
พอบ่
อืม ปิ้งกระหอก ข่อยเฮ็ดบ่
เห็นไหม
มาข่อยเฮ็ดแล้ว มาคั่วกระหอกปิ้งก่อน ปิ้งเอามาสองคนหนึ่ง
เขาเอาหมดลำจับตาเนาะ
อืม นี่เลย
เฮ้ยคนนี่มานเฮ็ดกินก่อนมันนี่
มาข่อยมาได้นี่ ข่อยได้กระหอก เอาแบบอมโพนเลยบ่
อืม
เอาแบบทุบๆเนาะ
ทุบเอาแล้วก็ปิ้งเลยเลยเลย
ทุบแล้วกับ เป็นเครื่องในอิหยังมันนี่ จอดในหนึ่งเลยกะเอา เครื่องปรุงเขา
มันละกินเพื่อยามนี่
นั่นแหละ นะทุบกันซะ
จะลากกบเจอ ไม่มีเพื่อได้อยู่พุงมันได้
ทำไมปีกใหญ่แล้วเนาะมันนี่เนาะ
คัก คักนี่ละอยู่นี่ไม่ปิ้งไม้เผื่อก็มีเนาะไม่ไรนี่ โอ้ยเดี๋ยวหมูให้ได้แม่เฮ็ดข่าดิ
ท่านไปเจาะเลยได้นี่
เอาละหานนะบ่
บ่ได้ซื้อแต่ดนละ
ถือมา หลายๆนะ
ติดไว้ในเบาะรถนะบ่ได้เอาออกเลย
อืม ได้เงินซื้อหลายคือว่า ซื้อมาไว้
อ่าเสียดให้กินคักๆ มาตก ปิ่งอบโพนมันนี่คักแหละ ไฟก็เป็นถ่านคักเลย บ้านนี่ก็มีแต่ทาปิ้งกระหอกสุก จังสิได้กินข้าว ถือว่าโชคดีเด้บ่หวาดยังได้กระหอกตัวหนึ่ง การซะเจอ ในห้าการประกังแล้วมื้อนี้ อ้าวสุกแล้วบัดนี้ปิ้งกระหอกกะ อ่ะ อ่ะติบขาหน่อยลงมา
ไป
อ้าว นี่ปิ้งกระหอกปะ เป็นโตโลด
แก้วก็บ่มี
ตัวติดไม่ปีกเนี่ยแสบไปดิ
สุกบ่ได้
จุก
อื้อหือ ร้อนร้อนร้อน
สุกแต่สุกหยาบบ่
มามาทุกคนกินข้าวแรงมานี่ปีกระเหาะ
กำลังมาจะลงหากันปลากังอะไรมาแล้ว
พยาก็เอาเลย คือมีเห็นหลายไปเลยก่อน
กินบ่ได้ทิมเขาเต้นเนาะมันงามเขาเนาะ
บ่ อืมจะนอนได้จะพอ นอนได้นั่งคนละพระแล้วฮะ
ใช้อูขาดวะ
เมื่อวันนี้ช่างอุ่นกันนะ ได้
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ นี่ก็กินบ่หมดจำปีกระหอกก็ย่างอยู่ พักผ่อนก่อนจักหน่อย เดี๋ยวจะไปหาการบัดนี้ นะ ตอนนี้ก็ ตีสามกว่าๆแล้ว พากันลุกมาต้มน้ำกินกาแฟก่อน จักหน่อยก็ แจ้งแล้วออกหาลัดเสานะ
เคยได้เด้อวันนี้เด้อ
เออ
ไม่ได้เพิ่นก็ได้ใกล้ก็เอาเดาะเจ้านะ
ก็สิก็จะไปยิงไก่คว้ามื้อนี้นะ
คอยมานแล้วเด้บาทนี่
อะโกยได้กระหอกตัวเดียวก็อ่างก็ได้หมูเฮ็ดอะไรไปนี่
โอ้เพิ่มมันได้นะจ๊ะคอยจะโคน ผาเขากระดูกใหญ่นึง
โอ้ เริ่มแจ้งได้เลยจักโมงเลยเด้นี่นะ พากันนั่งเว้ากัน
ได้เลยดีกว่าเนาะได้ไม่ใหญ่ก็ช่องโชค คือหงอยู่
นกเขา เสียงนกเขาห้องแซวๆอยู่บ่อนนี่
นกเขาบ่หองไปนะ
อืม
นกเขาใหญ่บ่
อืม หนาววะ
น่าเอาเลย
คันอยู่ผู้เดียวย่านและเสียงนกเขาอังใดน่ะเนาะ
โอ้ยห้องจำได้จะไปย่านหัวจังเชียงนกเขา เขาเชียงห้องแบบ
เก ย บ่จักนะเจ้านะ เจ้ายังถามอยู่นกเขาบ่นกเขาบ่อยู่ <laughs> ย่านอยากอยากรีบเขาเต้นแล้ววังใดนี่นะ
เออนอนพอดีจะไปได้เธอ
ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้ว ออกหาลัดเสาก่อนบัดนี้ กอกน่าจะทางนี้ โอ้อยู่นี่ก็มี นี่มีหอยหมูขามทางเลยนี่ อ๋อ สองโต้หมูนี่โอ้ นี่กัน ถั่วหมดเลยหอยนี่นะ เมื่อคืนนี่หอย หมูใหญ่เลยตัวนี้ ไปตามทาง ย่างตามทางเลยหมูนี่นะสองโต ว้าต่อ สุดอยู่นี่บนเหยียบขี้ทราย สงสัยเขาพี่ ว้านกกินมังให้นะ ไปจอบยิงไก่ควาเขานะ ว่ากกนี่ไก่ควาเขาลาย ไปซอยจังหน่อยมันก็เขา นกเขาลายนี่ก็มาให้กกนี่ เดี๋ยวถ้ายิงไก่ควานะ จังหน่อยมันก็เขามาแล้วนี่ นก นกเขาลายหรือนก ไก่ความันมาแถวลุมนี่ จอบเบิ่งก่อน ไก่คว้าบ่เข้าซับนะ ซอยแล้วไปหารอดงอีกก่อนมานี่ <coughs> แต่ห้อยมันมาสะในลายได้ มีแต่นกกับกระแตเขามากิน อยู่ลุมนี่กระแตเขากิน กระหอกก็บ่เห็นนะ บ่เห็นกระหอกเขามากินเลย แต่มามือก่อนนะไก่ควาลายก็เลยมาจอบเบิ่ง นี่ห้อยเห็นมาเมื่อคืนนี่ สงสัยมากินบักไห้นะ ย่างตามทางเลย ใหญ่เติบเห็นนี่ ย่างตามทางแบบนี้ หมูก็ออกกลางทางได้มื้อนี้ พอหมูอยู่ห้อยหมูสองโตวนั่นนะ นี่เห็นนะมาขี่อยู่นี่ กินหมากไหม เขาไปลัดเบิ่งแถวนี้ก่อนนะ เห็นห้อยหมูขามมัน สองโตนะ นี่หมูนะมันเข้ามานี่นะ ห้อยใหม่ๆ เขาเอาหมกพริกมาปลูกใส่นี่ จะของไผ่ดอกอันนี้ มีคนเอาหมกพริกมาปลูกใส่บนไฟใหม่นี่ แตงก็มี แต่ห้อยหมูเขามาลายได้ไม่ได้ ไปต่อนะบัดนี้ ลัดดงบังก่อน ปลา นกเป่าเบิ่งได้ตัวใหญ่นะ สองตัวง่อยเอาโจดอยู่ เสียงนกเป่าห้องนะ นกคอนะโอ้โหเลย แลนอยู่ นกคอนะ โอ้ แล้วก็ได้กลับมาฮอดที่พักนะ บ่ได้หยังอีกมื้อนี้กะ พอ นกคอ พอกระหอกมื้อเช้านี่แต่บ่ได้ยิงมัน ทางอันบ่วาดก็ยังบ่ทันมาอยู่ จักไปฮอดไสดอกนี่กะ มาอยู่นี่บ่มีฮอดอันหวดหนึ่งเขานะมาอยู่นี่ เลยบ่ได้มาเขาเมื่อคืนนี่กะ ต้มน้ำก่อน ใส่กระป๋อง ห้อยหมูลายแท้นี่จะได้แต่ว่าเราบ่ได้ออกไปกาดเมื่อคืนนี้ พอดีกินข้าวอิ่มแล้วสิหนาวๆเนี่ยก็เลยนอน แม่นไปกาดอาจจะพอได้เมื่อคืนนี้ได้ ออกกลางทางเลยทั้งหมูทั้งเห็น ไปก่อน
อะโกได้จำแจ้วและมันนี่นะ
มาฮอดแล้วบ่วาดกะ สมอย
หัวหน้าดอนกิโตะและนะ
บ่ได้หยังเลย <laughs> มื้อนี้บ่มีของกินมื้อนี้น่ะ
เอาคือจะได้
บ่บ่ได้อีหลี บ่ยิงพ่อกระหอกก็บ่ยิงพ่ออัน นกข้ออีกตัวหนึ่งก็บ่ยิงอยู่แบบอยู่ใกล้ๆนึงแบบนี้
ตัวความดอนเครื่องของตู้นั่นใหญ่เนาะ
อืมหมูหั่นน่ะสองโต๊ะแม่นบ่ความนะ
ใช่
ตัวนี้นะ
เออสองอย่างทาง
อืม
คืออ่อยเฮาพี่
ว่าเขาพี่เลยเขามาทางแหวชุมเจ้าพี่เลยหมูนะ
อืม มีชื่อแล้วมันอยู่มันไปที่พัน
มันยังอะไรลงหวยมันพวกนี้หวยดอกหมูนะ
โอ้มันลายโห้ยโห้ยตัวบีเฮ็ดแฮวก็มี
อืม เขากระแดงวันดีแนวหนึ่งเขากับบ่มีอันกินกับบ่ได้ ไปมีแต่พากันเมื่อแล้วบัดนี้เฮาเก็บเครื่องเก็บของเมื่อ
มันมาเลยดอ
<laughs> เป็นน้ำมาน้ำเจ้านี่แหละบ่มานนี่ จังหน่อยเก็บเต็นท์เมื่อ